คนที่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกว่าคนที่ ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่งมงายเป็นคนที่ เลอะเลือนเป็นคนที่ ไม่มีหลักในชีวิต นะดูถูกคนไปทั่ว คนจำพวกนี้เป็นคนที่ไร้ความอบอุ่น ไม่มีจิตเป็นที่พึ่ง ลองดูว่าเขาดูถูกคนที่บูชาเทพบูชาเทวดาได้ แล้วสิ่งที่เขาบูชาคือพระรัตนตรัยจิตของเขาจะไม่ดูถูกหรือเพราะว่ามันเป็นจิตที่มาจากฐานความโกรธตัวเดียวกันให้สำนึกหรือสำเนียกไว้นะครับว่าใครก็ตามที่มองเห็นคนไหว้เทพไหว้พรหม ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพบูชาไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พื้นบ้านก็ตาม เราไปบอกว่าเออพวกเนี้ยงมงายพวกเนี้ย ไม่มีหลักฉันเนี่ยเป็นคนดีฉันนับถือพระรัตนตรัยอย่างเดียวอันนี้จริงไม่ใช่หรอกตัวเองก็ยังเลอะเลือนอยู่ยังเป็นทาสของความโกรธและยังเป็นทาสของการตัดสินอยู่ จงจำไว้เลยว่าอย่าลบหลู่สิ่งใดแม้กระทั่งร่างกายของตัวเองก็ไม่ควรลบหลู่แต่ว่าการรู้ด้วยปัญญารู้แจ้งด้วยปัญญานั่นแหละมันจะเป็นสิ่งที่นำคุณไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม อย่าไปหาว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นงมงายไอ้ที่งมงายคือจิตของตัวเองต่างหากที่ไปบอกคนอื่นว่าคนอื่นงมงายไอ้ตัวตัดสินนั่นแหละที่งมงายนะครับผมไอ้ตัวติเตียนคนอื่นนั่นแหละที่งมงาย เพราะเนี่ยให้สำนึกแล้วก็ให้ระลึกไว้ในใจเสมอว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินคนอื่นว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นงมงาย บางทีใจของเขาเป็นกตัญญูกตเวทีต่อ พลังที่ดีๆที่เขานับถือมา มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขางมงาย หลักธรรมมันมีมากมายมหาศาลพระพุทธเจ้าท่านก็ยังบอกว่าอยู่ที่เอามาสอนเนี่ยเอามาสอนแค่หนึ่งกำมือในใบไม้ในป่ายังอีกเยอะสิ่งที่ไม่รู้ไม่เห็นใช่ว่าตัวเองจะคิดถูกจะทำถูกอันนี้ให้ระลึกไว้นะครับ จิตตัวเดียวที่ชอบตัดสินและตำหนิติเตียนคนอื่นจิตตัวนั้นลากเราลงสู่อบายภูมิสู่นรกเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครจะนับถืออะไรก็ตามให้อนุโมทนากับเขาถ้าเขาจะหลงงมงายก็เป็นกรรมของเขาถ้าเขาจะดีก็เป็นกรรมของเขาอย่าไปยุ่งกับกรรมของคนอื่นเลย อันนี้ให้ระวังนะครับคนที่ไปตำหนิติเตียนคนอื่นว่างมงาย ที่จริงจิตของตัวเองนั่นแหละที่งมงายว่าตัวเองดีไอ้มานะที่ถืออยู่นั่นแหละที่มันค้ำคออยู่แล้วมันจะเป็นผลร้ายที่ทำลากให้เราเนี่ยไม่มีความสุขบ้านแตกสลายขาดเพราะไอ้จิตตัวเดียวนี่แหละที่ไปตำหนิของคนอื่นอันนี้ให้สะดุ้งนะครับฟังอาจารย์ในวันนี้แล้วให้สะดุ้งแล้วระลึกว่าอ๋อที่จริงแล้วจิตของฉันมันไม่ได้ดีนี่มันไปตำหนิคนอื่นเห็นเขาไหว้เทพไหว้พรหมก็ควรอนุโมทนาถ้าเขาจมไปในความทุกข์ก็เป็นกรรมของเขาถ้าเขาดีก็เป็นกรรมของเขานั่นแหละนะครับทุกคนสวัสดีครับ อย่าตำหนิคนอื่นนะเตือนแล้วนะ <laughs>